เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานอื่นๆของจีนอีก 8 แห่ง ได้ร่วมออกประกาศเรื่องการเพิ่มความพยายามในการพัฒนา ขยายและยกระดับโครงการชุมชน 15 นาที โดยมุ่งเป้าไปที่การแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่ทุกภาคส่วนของสังคมกำลังเผชิญอยู่ ประกาศดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่การดูแลผู้สูงอายุและการดูแลเด็ก โดยเสนอภารกิจเฉพาะด้าน 20 ประการสำหรับการพัฒนาชุมชน 15 นาที ซึ่งหมายถึงกลุ่มธุรกิจให้ผู้อยู่อาศัยสามารถตอบสนองความต้องการในชีวิตประจำวัน ผ่านรูปแบบธุรกิจที่หลากหลายภายในระยะทางที่เดินได้ภายใน 15 นาที ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เมืองนำร่อง 4 กลุ่มจาก 210 เมืองทั่วประเทศจีน ได้เปิดตัวโครงการชุมชน 15 นาที ประกาศนี้เน้นย้ำถึงความจำเป็นในการขยายและยกระดับโครงการอย่างจริงจังในเขตเมือง และชุมชนระดับอำเภอ นอกจากนี้ประกาศดังกล่าวยังเสนอให้ส่งเสริมและสนับสนุนรูปแบบและโมเดลธุรกิจใหม่ๆที่ค่อนข้างสมบูรณ์ เช่น ห้องนั่งเล่นส่วนกลาง พื้นที่เก็บของส่วนกลาง การบริการสัตว์เลี้ยง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้อยู่อาศัยในการดำเนินชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น